สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour นะครับ วันนี้นะครับวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะโอนเงินเป็นรอบสุดท้ายนะครับค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับตามที่คณะรัฐมนตรีนะครับและคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ อนุมัติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาคิดเป็นวงเงินรวม ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทมีชาวนาได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้น สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนแผนการโอน เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โดยเริ่มโอนงวดแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ทั่วประเทศ สี่สิบ จังหวัด สี่สิบสี่ สาขาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโอน สิบเจ็ด จังหวัดนะครับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโอน สิบ จังหวัดนะครับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอน ห้า จังหวัด และวันนี้นะครับวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรอบสุดท้ายนะครับของการโอน เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ห้า จังหวัด ภาคอีสานครับได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญขอนแก่น กาฬสินธุ์และก็จะมีจำนวนอีก สามสิบแปด จังหวัดนะครับ อยุธยาชัยนาทสิงห์บุรีปทุมธานีสระบุรีอ่างทองนนทบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกชลบุรีระยองสมุทรปราการจันทบุรีตราดสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีสมุทรสาครประจวบคีรีขันธ์สมุทรสงครามนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงตรังสตูลปัตตานียะลานราธิวาสสุราษฎร์ธานีชุมพรภูเก็ตกระบี่ระนองพังงารอบการโอน ครั้งที่ห้ารอบสุดท้ายของวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจังหวัดที่กล่าวมานะครับที่เข้าแล้วนะครับบางท่านเข้าแล้วจังหวัดเดียวกันบางอำเภอไม่เข้านะครับแต่เข้า เป็นบางส่วนนะครับ ไม่ต้อง กังวลนะครับพี่น้องครับและยังมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด จำนวนประมาณหนึ่งล้านรายทั่วประเทศไทยยังไม่ได้รับ ภายหลังจากการโอนสิ้นสุดจำนวนห้ารอบของการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพัน นะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ จะโอนครั้งต่อไปนะครับคือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนไปถึงนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องชาวนาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ครับไร่ละ หนึ่งพัน บาท รอบที่หนึ่งนะครับที่มีการโอนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไม่เข้าให้ตรวจสอบดังนี้ครับพี่น้องครับ หนึ่งนะครับตรวจสอบการขึ้นทะเบียน ที่ Farmbook Application นะครับ สอง ตรวจสอบสถานะการโอนเงินที่เว็บไซต์ ชงโค ดอท อินแบด ดอท คอม นะครับ สาม ตรวจสอบบัญชีเงินฝากของท่านเองนะครับ ชื่อนามสกุลตรงไหมนะครับ บัญชีปิดไหมยกเลิกไหมครับ ว่าถูกต้องไหมครับ ต้องตรวจสอบก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วข้อมูลถูกต้องนะครับ รอบ ต่อไปนะครับ การโอนเงินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ ต้องรอข้อมูลนะครับของกรมส่งเสริมการเกษตรที่พี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้นะครับ ก็ส่งมาให้กับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อตัดจ่ายข้อมูล การโอนเงินตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลให้กับธนาคาร จากการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับจำนวน ห้า รอบนะครับ เสียงสะท้อนจากพี่น้องชาวนาเกษตรกรทุกท่านนะครับ ว่าโอนเงินไม่พร้อมกันนะครับ และก็จำนวนไร่ ไม่ครบ ทั้งที่มีการประชาคมผ่านแล้วนะครับ มีการอัปเดตข้อมูลเกษตรกร ทุกๆปีนะครับ ตั้งแต่เพาะปลูกนะครับ หลังเพาะปลูก สิบห้า วันไม่เกิน หกสิบ วันแล้วนะครับ ถ่ายเอกสารสำเนานะครับ พื้นที่เพาะปลูกนะครับ แปลงปลูกเรียบร้อยส่งให้กับเกษตรอำเภอเป็นที่เรียบร้อย ทำไม เข้าไม่พร้อมกันนะครับ เข้าไม่ตรงนะครับ ไม่ครบจำนวนไร่นะครับ เชื่อว่านะครับ หลังจากนี้นะครับ ทาง ผู้ใหญ่บ้านน่าจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ในจังหวัดสาขาอำเภอนะครับ ตำบลหมู่บ้านนะครับ คนไหนที่เงินไม่เข้านะครับ ให้แจ้งกับผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนนะครับ หรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านพี่น้องครับ แล้วก็ไปติดต่อ เกษตรอำเภอนะครับ เพื่อ การตรวจสอบข้อมูลของพี่น้อง ชาวนานะครับ ที่ ว่าทำไมเงินไม่เข้าขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ ก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สมุดเล่มเขียวนะครับ แปลงโฉนดที่ดินนะครับ เอาไปพร้อมเลยครับพี่น้องครับ ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ แต่ที่สำคัญครับพี่น้องครับ เอกสารครบแล้วนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพาผู้ใหญ่บ้านไปด้วยนะครับ ก็จะไม่เสียเวลานะครับ เราเซ็นที่เกษตรอำเภอได้เลย เพื่อที่จะให้เกษตรอำเภอปรับปรุงข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะส่งให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์โอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทในรอบถัดไปนะครับ หลังจากนี้นะครับถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับผมจะรีบนำมา แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านรับทราบขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านทั่วประเทศไทย รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ